ก็วันที่1เนาะมิถุนาค่ะ
ครับ 1 มิถุนาช่วง 9โมงเช้า
แค่ประมาณ9โมงเช้าก็คลอดน้องนาราค่ะก็เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งตอนนี้ daddy ก็ควงสามสาวเลย
สามสาว
เป็น
ค่ะ
วันที่คลอดวันนั้นตื่
ไงบ้างคนที่สองตื่นเต้นไหมครับ
นเต้นไหมคะ
ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะคะแล้วก็แบบกังวลด้วยอะค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพอคุยกับหลายๆคนทุกคนก็ถามว่าจะตื่นเต้นทำไม
อืม
<chuckles> เพราะว่าแบบก็เคยผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่มันเคยผ่านมาแล้วแล้วเรารู้แล้วว่า
อืม
step มันจะเป็นยังไงมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเออยิ่งเครียดและยิ่งกังวลเพราะว่ามันจะมีบางขั้นตอนที่เราแบบว่าไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนที่ แบบต้องบล็อกหลังแล้วตอนที่ยามันออกฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบว่าเออหายใจไม่ออกแบบอย่างงั้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ค่อยชอบแบบตรงนั้นมันก็เลยทำให้เรากังวลว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะต้องเจอตรงนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านไปได้เร็วก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีแบบดูฤกษ์คลอดด้วยไหมคะว่าต้องออกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีค่ะก็แต่ว่าคือเรื่องคลอดเนี่ยก็เป็นไปตามที่คุณหมอเขาบอกว่าเลือกได้ช่วงเวลาเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาแบบว่าฤกษ์ดีบวกฤกษ์สะดวกของทั้งคุณหมอแล้วก็ของเรามารวมกันด้วยค่ะ
มี อืม
น้องสุขภาพเป็นแข็งแรง
แข็งแรงครับปลอดภัยดีครับ
ก็แข็งแรงแข็งแรงดีปลอดภัยครบ32ค่ะ
อืม
น้ำหนักเท่าไหร่คะ
อืม
3,040
3040
ครับผม
Daddy ถูกหวยด้วยนะคะ
ใช่ครับถูก 30 ครับ
มาพร้อมโชคเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ถูก30ค่ะ
ตอนนี้น้องยังอยู่ในห้อง
ใช่ค่ะอยู่ในห้องก็ตอนนี้ก็ทานนมได้อะไรได้แบบโอเคแล้วค่ะอืม
อืม อืม
ใครเห่อะกันครับพ่อหรือแม่
อะไรนะคะ
ใครเห่อะกัน
ใครเห่อะกัน
เห่อกับกัน
พอๆกันครับ
นี่ตอนแรกเขาแบบดูไม่ตื่นเต้นเลยนะดูชิลมากแต่พอถึงวันที่แบบวันจริงแล้วกลายเป็นแบบนิวตื่นเต้นแบบทำอะไรไม่ถูกเลยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแบบพ่อตื่นเต้นหนักกว่าเดิม
ไม่ค่อยตื่นเต้น อืม ใช่
คุณพ่อเข้าไปด้วยไหมคะ
ใช่ไหมคะ
เข้าไปด้วยครับเข้าไปด้วยคนนี้ก็เข้า
เข้าไปด้วยค่ะ
ใช่เข้า <chuckles> เข้าไหมคะ
เข้าไหมคะ เข้าไหมคะ
แต่ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะไม่ค่อยตื่นเต้นแต่พอวันที่ต้องมาโรงพยาบาลคืนนั้นนะครับช่วงเย็นๆจะเริ่มตื่นเต้นแล้วเหมือนตอนคนนี้เลย
เข้าไหมคะ อืม
น้ำตาไหลไหมคะพี่ดิว
ค่ะ
ฮะ ก็ซึ้งนะครับที่ได้เห็นแบบหน้าเขาพอเราก็เห็นแบบ เขาอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยพอได้เห็นเขาก็รู้สึกดี
เห็นว่าจมูกนี่พุ่งมาเลยพอคลอดแล้ว
อืม ใช่ หน้าคล้ายๆกันครับ สองคน
หน้าคล้ายกัน
เพราะมีลูกสาวสองคนหรือเปล่าคะถึงต้องไว้หนวดเป็นคุณพ่อแล้ว
ไม่ไม่ครับพอดีถ่ายละครเสร็จพอดีก็เลยอยากแบบไว้ผมสั้นไว้หนวด
แบบนี้เตรียมคนที่สามไหมคะเพราะลูกสาวสองแล้วเนาะ
เอาคนที่สามเลยครับเพิ่งคลอดไม่กี่วันนี่เองนะครับ
ไม่ไม่มีแผนไหมคะอยากจะแบบ
มีวางแผนไหมว่าเอออยากจะมีผู้ชายอีกสักคนหรืออะไรไง
ตอนแรกคุยไว้แค่สองคนครับนะตอนนี้
ค่ะ
สองคนก่อนดีกว่า
ตอนแรกว่าวางแผนไว้ว่ามีแค่2คนแต่ว่าก็หลายคนก็บอกว่าเอาลูกชายอีกสักคนนึงสิอะไรอย่างเงี้ยแต่เปิ้ลก็คุยกับนิวว่าเดี๋ยวก่อน
อืม อืม เหนื่อย ก็เหนื่อย
<chuckles> เพราะตอนนี้ก็ขอสองคนไปก่อนแต่ว่าก็จริงๆคิดจะวางแผนที่จะทำหมันแล้วอะค่ะแต่คุณหมอบอกว่าให้กลับไปคิดก่อนอีกสักปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวถ้าผ่านปีนี้ไปแล้วตัดสินใจว่าเออจะพอแค่สองคนก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทำหมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อืม
ชื่อจริงน้องยังไม่ได้
ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้รออยู่
ใช่
ให้สมเด็จพระสังฆราช
ให้พระตั้งใช่ครับ
ค่ะ
แต่ได้เร็วๆนี้ไหมคะ
ครับ
จะมีแบบเร็วๆนี้ไหมคะชื่อน้อง
อ่า วันนี้โทรไปถามทางที่วัดเขาบอกว่าเร็วๆนี้ครับสักวันสองวัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่าจะทำหมันนะคะคือใครจะเป็นคนทำอะคะจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าถึงตอนนั้นจริงๆ
คงต้องเป็นผมแล้วมั้งครับเพราะว่าเขาเลือกแล้วที่จะไม่ทำตอนคลอดคนล่าสุดเสร็จอืม
ดี <laughs> คือจริงๆคุณหมอบอกว่าถ้าเปิ้ลทำอะมันจะง่ายมากก็คือคลอดคนนี้แล้วก็ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้คุณหมอเขาอยากให้เราตัดสินใจให้แน่ชัดก่อนว่าจะไม่มีอีกคนหนึ่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าตัดสินใจแล้วไม่ทำก็ต้องเป็นคนนี้
อืม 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 ใช่
หมอบอกว่าจะได้ไม่ต้องไปซุกซน <laughs>
แต่คุณหมออยากให้มี อืม ครับ
วางแผนเลี้ยงไงต้องเลี้ยงคู่นะคะตอนนี้
ค่ะใช่ก็แต่ตอนช่วงแรกๆก็ต้องช่วยกันก่อนศึกหนักก็อาจจะต้องเป็นคุณพ่อที่ต้องพาคนนี้ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิ้ลก็ต้องดูแลคนเล็กก่อนเพราะว่าต้องป้อนให้นมให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวพอ เริ่มแข็งแรงเข้าที่สัก3-4 เดือนก็ให้เขาได้เล่นคู่กันแล้วค่ะ
อืม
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 จริงๆเรากลัวจะมีปัญหาไหมเหมือนกับว่าเขาจะน้อยใจหรือเปล่าเราไปประคบประหงมอะไรอย่างเงี้ย
มีลูกสาวด้วย
ใช่
เออนี่ก็กลัวนะตอนแรกก็นั่ง
อืม ใช
นั่งคิดกันอยู่ว่าเอ๊ะวิธีการพูดการสอนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องอยู่ที่เราด้วยว่า
่
จะให้เขารู้สึกยังไงอันเนี้ยผมว่าก็สำคัญอืม
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสองคนก็กังวลกันอยู่อะค่ะว่าจะแบบจะต้องทำยังไงที่เขาเรียกอะไรอะคะจะมีวิธีที่แบบ
เขาไม่น้อยใจ
คนนี้จะให้ไม่น้อยใจไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างจะมีการแบบปรึกษาคุณหมอแล้วคุยกับคุณหมอคุณหมอก็จะให้คำแนะนำตลอดอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอก็จะน่ารักมากก็จะบอกว่าเออเราจะต้องมีวิธีอย่างนี้นะที่จะแบบว่าดูแลจิตใจคนนี้เพราะว่าคนเนี้ยเขาจะรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องสุดเราจะต้องแบบสอนเขายังไงให้เขาแบบเข้าหากับน้องได้โดยที่เขาแบบว่า
อืม
ไม่รู้สึกว่าน้องมาแย่งความรักไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กาย
ก็
ตอนน้องคลอดนี่
กายาตื่นเต้นไหมคะมีจะมีน้อง
ตื่นเต้น
มีเรียก
เขา
โอ้โฮนี่ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นนะเขาก็แบบบีเบบีอย่างเมื่อกี้เนี้ยเขา
ตื่นเต้นไหมคะ
รักไหมคะ
หลับตื่นมาละเมอก็แบบเท้าเบบีเท้าเบบีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่พยาบาลก็จะคอยสอนวิธีว่าให้เอาน้องเข้ามาแล้วให้เขาเจอกันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้หอมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ให้หอมให้อะไรครับ เบบีเปล่าคะ
เบบีน่ารักไหมคะ
เบบีป่ะคะ
เบบีชื่ออะไรคะ
เอ๊ะเบบีเบบีชื่ออะไรคะ
เบบีชื่ออะไรคะ เบบีชื่อแม่เบบีชื่ออะไรนาอะไร
<chuckles> ชื่อแม่ <laughs> นารา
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 อื
<chuckles>
แล้วเป็นอะไรเนี่ยเขินนะคะ
เขินเขิ
เขินใคร
น เขินใครคะ
หือ
อื
แม่
ม
อย่างนารานี่ได้มาจากไหนคะ
คือจริงๆชื่อเล่นทั้งสองคนก็จะเป็นพ่อเขาตั้งอะค่ะก็คือคนเนี้ยเขาชื่อกายาความหมายจริงๆของเขาก็คือเมืองที่อินเดียที่สร้างมันใช่ป่ะคะแต่ว่าอีกความหมายหนึ่งอะคือจะเป็นแบบเหมือนของอีกภาษากรีกเนอะจะเป็นเทพแบบของดินอะไรทำนองเนี้ยค่ะแล้วพอมามี
อืม อืม อืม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 
คนเนี้ยพ่อเขาก็คิดว่าอยากได้ชื่อที่คล้องจองกันก็คือลงท้ายด้วยสระอาสระอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ดีๆก็
เอามามา
ไปคิดชื่อคำว่านาราขึ้นมา
นั่ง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 
น่าจะเป็นชื
จริงๆช่อบ
อสาวสาวเก่าของเขาอะไร
ไม่ใช่ไม่ ไม่มีครับสาวเก่าไม่มีชื่อนาราครับ
คือเขาบอกว่าเขาชอบชื่อนี้แบบมันเพราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบเหมือนปรึกษาแบบหลายๆคนว่าเออโอเคไหมกายากับนารานู่นนี่นั่นโนนแล้วก็พอดีมีพี่คนนึงเขาก็แนะนำว่าเออคนเนี้ยเป็นดินแล้วอีกคนนึงเป็นน้ำก็โอเคแล้วก็คำว่านาราก็มีหลายความหมายค่ะก็คือแปลว่าทั้งน้ำ
ชอบชอบชื่อนารา อืม อืม
แล้วก็รุ่งโรจน์แล้วก็ภาษาเกาหลีป่ะหรือว่า
ก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นจะแปลว่า happy แล้วก็เกาหลีแปลว่าแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือความหมายจะค่อนข้างดีหมดเลยเราก็เลยเออโอเคฮะ
เออโบหลุดแล้ว โบหลุดแล้ว
ไปไหน
อันนี้จะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่คะ
ไปไหน วันพรุ่งนี้ค่ะวันอาทิตย์
เตะของพี่เขาด้วย
โบหลุดแล้วไม่
อุ้ย
มีของขวัญอะไรให้ไหมคะ
สวย คุณพ่อก็รับขวัญไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
รับขวัญกันครับ
มีอะไรพอบอกได้ไหมคะ
โนก็เป็นธรรมดาครับก็รับขวัญให้ทองธรรมดาครับ
ก็ ให้ทองธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อะไรคะ
อย่างเพื่อนๆผู้ใหญ่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอวยพรอะไรอย่างงี้ไหม
ค่ะ ก็มีแบบผู้ใหญ่เหรอคะ
ผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็เพื่อนๆในวงการ
ก็มีค่ะอย่างเมื่อวานเปิ้ลก็มาเมพิษก็มาวันแรกแล้วก็พี่หนิงยังไม่มาเพราะตัดละครอยู่แล้วก็มีพี่หลุยเนาะก็ส่งดอกไม้มาพี่เอสุภชัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายๆคนก็ส่งของมาโทรมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เมื่อวานก็มี อืม ครับพี่หลุยพี่หน่อย อ่ะมาหาแม่ก่อนนะเดี๋ยววางแผนวางแผน
โอเค
ฝากอะไรถึงแฟนๆไหมคะที่แบบว่าให้การติดตามของครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะแม่
ค่ะ
ค่ะ
ก็
อันนี้ก่อนพี่
<laughs> ช่วงนี้เขาก็จะอ้อนหน่อยนึง
อ่ะแม่แม่
ขอบคุณนะคะทุกคนเลยค่ะที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนน้องกาย่าแล้วก็พอนาราทุกคนก็เหมือนแบบก็เข้ามาเม้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเออตั้งตารอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยรอที่จะเจอน้องนาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้คลอดเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็ฝากติดตามทั้งน้องกาย่าแล้วก็นาราด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามครอบครัวเรามาตลอดค่ะ
อืม อืม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ